สำหรับโอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานประกรมรมทานแล้วตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสนับปฏิบวาาที่จะปฏิบัติได้เข้าถึงพระอนาคามีเมื่อคืนที่แล้วได้พูดมาถึงตอนตัดกรรมฉันทะ ความจริงตอนนี้ถ้าจะกล่าวว่าหนักมันก็ไม่หนักสำหรับคนที่มาใหม่ก็รู้สึกว่าจะหนักสักหน่อยแต่ว่าคนเก่าถ้าใช้อารมณ์จริงๆมันก็ไม่มีอะไรจะหนักรู้ว่าความรู้ของพระโสด,ดาบันสิทธาคามีเราผ่านกันมาแล้ว โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระที่บวชมาตั้งหลายปีฟังกันมาทุกวันแล้วก็ฟังกันวันลหลายครั้งถ้าใช้อารมณ์เป็นกุศลจริงๆหรืว่าตั้งใจจริงๆว่าเราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเพื่อหวังจะตัดกิเลสให้เป็นสมุเทเธตปบาหารก็ไม่เห็นจะมีอะไรหนัก ถ้าใช้อารมณ์นั้นให้มันเป็นปกติสำหรับวันนี้ก็อย่าพูดถึงการตัดโทสะและก็จะสรุปเรื่องนาคามีเลยเพราะว่าเป็นของไม่ยากการศึกษาม,มาตามลำดับไม่ใช่ของหนักถ้าโดยวิธีปฏิบัติแล้วท่านม่ได้แยกกันออก หลังจากที่ได้สกิทาคามีผลแล้วมีทีพิจรารณาเขาพิจรารณารวมกันเลยเพราะว่าของเหล่านี้เราผสมกันมาแล้วตั้งแต่อนาสกิทาคามีเป็นอันว่าอารมณ์สำหรับอนาคามีนี้อย่าลืมว่าต้องใช้สมาธิหนักคำว่าสมาธิหนักไม่ใช่นั่งหนัก ไม่ใช่ว่าไปนั่งตะบันกันตั้งเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นแค่เรว่อโง่หนักไม่ใช่ฉลาดหนักคำว่าใช้สมาธิหนักก็หมายความว่าใช้ให้มันเป็นอารมณ์เป็นปกติอย่างในด้านอสุปสัญญาตัดการม่ฉันทะ เราเห็งคนเห็นสัตว์เห็นเราเห็งเขาเห็งใครทั้งหมดมันสก,รป,กปรกไปเสียหมดจับอสุภกรรมฐานให้ซึ้งใจให้มันทรงอยู่ในใจมันไม่คลายไปจากจิตความรักในเพศความปรารถนาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมันจะมาจากไหนเมื่อความปรารถนาจริงๆมันมาจากใจ ในเมื่อใจเขาเรามันตัดเสร็จแล้วแล้วก็อะไรไมันจะเกิดเนื้อแท้ของอารมณ์มันมีอยู่เท่านี้ตอนนี้มาว่ากันถึงปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งในจิตคำว่าปฏิฆะนี่หมายความว่าอารมณ์ที่สร้างอาการของจิตให้เกิดความไม่พอใจกระทบนิดไม่ชอบใจ กระทบหน่อยไม่ชอบใจคื่ว่าในเมื่อเราผ่านพระสกิธาคามีมาตอนนั้นจะรู้สึกว่าอารมณ์ใจของเรามีอภัยภานอาาัตยปันมตนปกติเนื <c oughs> ้อมีอภัยทานเป็นปกติเราให้อภัยกับคนที่มีความผิดเว้นไว้แต่ว่าผิดระเบียบวินัย ระเบียบวินัยกฎข้อบังคับนี่เว้นไม่ได้ถ้าเว้นแล้วเราเป็นคนขาดเมตตาหรือว่าจะปล่อยเขาเลวเกินไปนะั้นไม่ได้ถ้าเล่ารักเราสั่งสอนไม่ได้ตักเตือนไม่ได้ก็ขับไปเสียเลยอย่างพระพุทธเจ้าท่านทำไม่ใช่ว่ามีเมตตาจิตแล้วก็เมตตากันเสเรื่อย จะดีจะชั่วก็ไม่ตายเขาไม่ตายแต่เฉพาะคนดีเท่านั้นเต่คนที่เอาดีไม่ได้เนี่ยเขาไม่เมตตากันแม้แต่พระพุทธเจ้าก,ก็ไม่เมตตาเจนเนได้ว่าอย่างไปฉันนะเป็นคนโหดือโหดดานพระพุทธเจ้าก,ก็ไม่สอนให้ไปฉันนะเป็นประโสดาสิกิธาคานาคารหารัน อยากดือ้อยากได้ก็ปล่อยทรงเดชสั่งให้สงพลมลพรมทันเสียไม่คบค้าสมาคมกับพระชนะในที่สุดพระชนะเกิดความน้อยใจพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศสรัสดานี่เคยเป็นคู่สชาติกันมาตั้งแต่เกิดเคยเป็นสาหายกันมาตั้งแต่เกิด เล่นกันมาตั้งแต่เด็กเวลาจะออกมาหาพิเนศเสกงก็ได้ในฉันนะเป็นคนจงมากันเถาก,กันถกในกานทกะก็กะม,มีเราพูดเดียวเท่านั้นที่เป็นคู่หูกันมาในการก่อนเวลานี้องค์สมเด็จพระจินวรสั่งให้สงลงพรมทันไม่คบค้าสมาคมด้วยเกิดความน้อยใจ ในที่สุดก็ตัดอะไรในชีวิตเอามิโกนมาช่วยคอตายแต่ว่าการตายของระชนะไม่ไร้ผลเพราะอาศัยที่ตนตัดอะไรในชีวิตไม่คิดว่าจะทำอะไรต่อไปเห็นว่าไม่มีใครเขาคบเราก็ไม่ควรจะอยู่ในการที่อยู่นี่มีความทุกข์นี่ก็ว่าอาศัยขันห้าเป็นปัจจัย มีความเบื่อหน่ายในขันห้าในที่สุดพระชนะก็ตายเมื่อตายแล้วเพราะอาศัยจิตที่หมดอะไรในขันห้าท่านก็ไปนิพ่านอันนี้เป็นจริยาเมตตาอันหนึ่งที่เราจะพูดกันว่าพระพุทธเจ้าไม่เมตตาเลยก็ไม่ได้ที่ว่าไม่เมตตาก็มองอย่างชาวบ้านว่าคนที่เป็นสายชาติคบค้าสมาคมกันมา ทำไมพระพุทธเจ้ายังได้ทรงให้สงตัดขาดจากบุคคลนั้นก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าเห็นว่าถ้าขืนเอาใจมันจะเร็วมากเกินไปจเจ้าดีไม่ได้ก็เลยต้องไม่เอาใจปล่อยให้รู้สึกตัวเสียไว้าการประพฤติปฏิบัติแบบนั้นมันเร็วไม่คู่ควรกับผ้ากาสาวพัน แต่องค์สมเด็จพระสสสนิรอาจเจ็บทราบเพราะว่ามีพระพุทธญาณพิเศษถ้าพระธาองค์สมเด็ดพสสจพ,ววพ,ดดพระบรมโรคเกระชดลงโทษแบบนั้นพระชนะจะมีความรู้สึกตัวและความจริงก็เป็นชิ้นนั้นนี่เป็นว่าคำว่าเมตตานีไม่ใช่ไปนั่งเอาใจกันดีก็ให้ หมายความว่ามือนักปกครองมือหนึ่งต้องถือไม่เรียวอีกมือหนึ่งถือขนมถ้าดีก็ให้รางวัลถ้าไม่ดีก็ลงโทษแล้วก็จะมาอ้างเหตุอ้างผลว่าเคยทำความดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ดูด,ดูตัวอย่างพระชนะซึ่งเป็นคู่สา,ายชายกันมาแท้ๆเป็นเพื่อนเล่นกันมาต่อมาก็เป็นในสายระทีเป็นคนสนิท จนกระทั่งองค์สมเด็จพระธรรมาสามมิจจาเสด็จอุสูมหาพิเนสกรมก็ได้ในฉันนะคนนี้แหละเป็นคนจูงมา้าออกมาแต่ทําไมสมเด็จพระบรมศาสดาจึงสัส่งสงรลวงพรมรทันถ้าจะพูดกันอย่างชาวบ้านก็เรียกว่าไม่มีความกตัญญูต่อเพื่อน แต่ถ้าหากว่าจะใช้ความเมตตาปราณีเพื่อนก็จะเร็วเกินไปจะมียเวจีเป็นที่ไปขอ,อท่านหลายจำเรื่องนี้ไว้ให้ดีเมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจงอย่าคิดว่าจะต้องมีคนเอาใจเสมอไปพระธรรมพระวินพระธรรมวินัยมีอยู่ ถ้าเรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครูปฏิบัติอยู่ในธรรมะละวิน,นัยไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกนอกจากคนเลวเท่านั้นที่เขาจะว่าแต่วาจาของคนเลวเป็นวาจาที่ไร้สมรรถภาพยิ่งกว่าสติเดชันเราจะไปสนใจอะไรกับวาจาของคนเลวถ้าเราเชื่อคนเลวเราก็จะเลวไปด้วย เราไม่ควรจะบูชาวาจาของคนเลวก่อนที่จะบูชาเขาก็ดูปฏิปทาเขาเสียก่อนว่าเขามีความประพฤติดีหรือมีความประพฤติเลวถ้าเรามีความประพฤติเลวยอมรับนับถือเขาคำว่าบูชาแปลว่ายอมรับนับถือเราก็เลวไปด้วย อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะตัดปฏิฆะคือความรู้สึกในใจที่ไม่พอใจเกิดขึ้นกับเราการตัดปฏิฆะความไม่ชอบใจนะมันตัดนิดเดียวตัดตามพระบาลีว่าตนาจทยาตานังจงกล่าวโทษโจยความผิดอารมณ์ของเราไว้เสมออย่าไปกล่าวโทษโจยความผิดของบุคคลอื่น แล้วก็จงทำใจให้แช่มชื่นเดิมนาดเมตตาความรักในพรหมวิหารกรุณาความสงสารอารมณ์จิตชื่นบานปรารถนาในการเกื้อกูลมีอารมณ์อ่อนโยนหมายความว่าเห็นใครเขาดีพรอยินดีด้วยแล้วก็น้อมเอาความดีที่เขาก็ทำแล้วมาประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าลอกแบบจากความดีของเขามาใช้อุเบกขาสิ่งใดที่ไม่เกิดกับเราถ้าเป็นเหตุที่ไม่พอใจถ้าสิ่งนั้นเป็นกฎธรรมดาของโลกเราก็วางเฉยเท่านี้มันก็หมดเรื่องแต่ว่าถ้าหมดเรื่องแค่นี้นะมันก็หมดเรื่องแค่สมถภาวนา เราต้องต่ออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องวิปัสนาภาวนาในด้านวิปัสนาภาวนานี้พอผมขอยุดอริยสัจเป็นสำคัญเพราะว่าอริยสัจนี่เป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระพักกวนทรงบรรลุเองค้นคว้ามาเองพระพุทธเจ้าจะเทศที่ไหนก็ตามท่าเทศชาดก สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าจะทรงนำเอาเรื่องของชาดก,กันมายกเป็นตัวอย่างแล้วก็ทรงสรุป,ปด้วยอริยสัจสี่ผมไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าสรุปด้วยอะไรสรุปด้วยอริยสัจสี่ฉนั้นวิปัสนาญาณผมถืออริยสัจสี่เป็นหลักอริยสัจสี่ก็คือขันห้า หรือว่าวิปัสนาญาณก็มองขันห้านั่นเองแต่ว่าคำอธิบายและคำพูดํำนวนต่างกันถ้าเราฉลาดจะเห็นว่าการทั้งสามอย่างนี้ไม่ต่างกันคืออริยสัจสี่ก็ดีการพิจารณากันห้าก็ดีหรือว่าวพิจารณาวิปัสนาญาณเก้าก็ดีเหมือนกันถ้าฉลาด ถ้าโง่มันก็ไม่เหมือนถ้าฉลาดใช้ปัญญานิดเดียวไม่ต้องสอยกันมากมันก็เหมือนไอ้ประเภทที่บอกว่าไม่รู้เนี่ยเก็บก็ไม่ใมั่งเถอะอะไรก็ไม่รู้ยันนั้นก็ไม่รู้นี่ก็ไม่รู้ไอ้คำว่าไม่รู้เนี่ยมันไม่น่าจะมีมันต้องแกล้งไม่รู้เร็วทำไมเราจึงรู้ รู้จักการทำความเลวเรารู้จักถ้าเราจะรู้จักทำความดีสมั่งไม่ได้หรือเป็นอันว่าเราต้องโทษใจของเราไปเสมอมองดูเลวใจไว้เป็นสำคัญอย่าดูดีแล้วก็มันน้อมใจว่าไอ้ปฏิฆะความไม่ชอบใจท้าใม้ลมใจขุ่นโมน,นี้มันดีตรงไหนมันเกิดประโยชน์กับใครบ้าง มีใครคนไหนบ้างที่เป็นคนเจ้าอารมณ์ขี้มโหโทโสไม่ชอบใจคนนั้นไม่ชอบใจคนนี้คนประเภทนี้ชาวโลกพวกไหนเขานิยมคนที่จะนิยมคนพวกนี้ก็คือคนบ้าก็เพราะอาการอย่างนั้นมันเป็นอาการของคนบ้านคนดีเขาไม่ครบ ที่จะชอบใจกันก็เฉเพราะคนบ้าเท่านั้นในเราก็นำมานั่งไมกว่าไอ้บ้านนี่เราชอบไหมคนมโมโหโทโสนี่มันไรสติสัสมปชัญญะอยากจะพูดอยากจะดา่าอยากจะอะไรก็ว่าตามอารมณ์อยากจะทำชั่วทำเลวทำซ้ำก็ทำตามอารมณ์ไม่ได้มองดูกำลังใจของชาวบ้านชาวเมือง ไม่มีความเห็นอ,อกเห็นใจตั้งใจสร้างแต่ความชั่วอย่างเดียวอย่างคนอื่นเขาสร้างเราก็ทำลายมันเสียเขาสร้างความดีแล้วก็สร้างความชั่วเขาต้องการความสงบเราก็ส่งเสียงรบกวนอันนี้มันเป็นอาการของความชั่วดีไหมละ่ะไม่ดีถ้าเขากวนใจเราบ้างเราก็ไม่ชอบใจ ถ้าเราไปกวนใจเขาเขาจะชอบใจไหมไม่มีใครเคารพชาเราหรอกมันเร็วแล้วก็นั่งด่าตัวเองไว้ทุกวันอย่าไปชมตัวเองแล้วก็น้อมมาถึงอริยสัจควบกับมาพรมิหารสี่หรือว่าควบกับกสินสีก็ได้ตอนนี้ต้องเล่นอริยสัจให้มาก อนาคามีนี่ถ้าพวกคุณที่งอริยสัจพวกคุณพังไม่มีทางความจริงอริยสัจนี่เรารู้กันมาตั้งแต่ต้นเราทํากันมาแล้วเราประพฤติกันมาแล้วแต่ว่าเราไม่จํากันเองนี่ผมพูดถึงว่าคนที่ไม่สนใจอริยสัจเป็นไงเป็นทุกขตัวทุกข์ตัวนี้แหละต้องมองให้มันเห็น หนึ่งคนที่มีความโหดร้ายในจิตคนนั้นมีแต่ความทุกข์เห็นไหมมือไวลักขโมยเขาทุกข์ใจเร็วคบหาสมาคมกับใครไม่ได้ยื้อย่งลูกเขาเมียเขาเราก็ทุกข์เพราะเขาจะล่อก,กับบานเขาตีหัวอย่างดี อย่าปืนนวยก็ให้ตายไปพูดปวดมดเท็ดใครเขาจะคบค้าสมาคมด้วยคนเวลานี้ตายกันมากก็เพราะขาดสัจจะดื่มสุรามีไรเหลวเหลวทางนั้นมองดูมุมข้องความเหลวกดข้อบังคับระเบียบวินัยนประเพณีกฎหมายถ้าเราระเมิดมาลไยเราเหลวมานั้น วันหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็มาจ้องมองอารมณ์ความเลวของเราเอาสังโยชนิาการมานั่งอ่านนั่งดูเม่ตรงไหนหนอที่เรายังข้างอยู่หนึ่งถึงห้คือสกายยทิฐิเรายังมีความลหลงไหลใฝ่ฝันในร่างกายของเราหรือเปล่าเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่า ถ้ายังเห็นอยู่เราเลวมิจิกิจฉาความส่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแรวกอบไป่ได้เหตุผลเราพยายามฝ่าฝืนกฎข้อบังคับนี้บ้างหรือเปล่าหรือฝ่าฝืนคำแนะนําขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่าถ้าฝ่าฝืนเราเลวเห็นไหม เระเบียบประเพณีกดข้อบังคับประจำถิน่นที่เขามีอยู่เราฝา่าฝืนหรือเปล่าเรามีความท่านงตนหรือเปล่าถ้ามีเราเลวลงความมองเลวมาให้พบศีลพระตาปรามาตยโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระนาคามีนี่ถ้าคนทรงถึงแล้ว อารมณ์จิตของท่านผู้นั้นจะมีโมโสตตสินเป็นประจำหรือว่าการง่ายๆจะมีสินแปดเป็นประจำเรื่องการหิวข้าวหิวปลานี่มันไม่มีมหมดสินแปดประจำใจเป็นปกติขึ้นมาเองโดยไม่ต้องสมาทานความดีมันปรากฏขมาเต็มที่จะไม่ให้ดีนะ ว่าท่านที่ทรงอนาคามีผลเป็นท่านที่ทรงสินแปดเป็นปกติท้าคา,วารวะคือไม่ต้องบังคับให้ใจมารักษาสินแปดสินแปดม่เกาะติดใจเองโกรธมันไม่ได้นี่เป็นจุดหนึ่งที่เราจะมองพระอนาคามีนี่ในเมื่อเราความโกรธมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทำไมเราจริงะต้องโกรธ อารมณ์ของเราปล่อยมันนิ่งๆไม่ได้เลยใครเขาจะดีใครเขาไม่ชัว่วไม่เกี่ยวเดือมู่คณะปล่อยมันไปเลยช่างเขาเขาพูดดีเป็นความดีของเขาเขาพูดเลวเป็นความเลวของเขาเขาทำดีเป็นความดีของเขาเขาทำเลวเป็นความเลวของเขาแต่เราสิอย่าให้มันเลวอย่างเขา คุมกำลังใจในด้านความดีไว้ทำใจให้มันปกติจิตเป็นสุขเราจะไม่ยอมทุกข์เพราะอารมณ์ใจเลวความสุขก็มีมาจากไหนความสุขก็มีมาจากหนึ่งเมตตาความรักกุณาความสงสารมุตุตามีชา้าทีเสยาไขโอมเมขาเฉยในเมื่อเขาเลว เพราะว่าพ่ออะไรเพราะว่าเราต้องการอารมณ์อย่างนี้เพราะเกรงความทุกความทุกที่มันจะมีมาคือมันจะพาเราเกิดอีกเราไม่ต้องการความเกิดเท่านี้เองไม่อยากใจทรงอารมณ์อย่างนี้เดี๋ยวมันก็หายไอความโกรยไการกระทบระทางใจแล้วก็ถือเอาไปเข้าว่าฉ่างมันเองอยากจะเลวเองจงเลวไปแต่ผู้เดียว เราจะไม่เลวกับเองด้วยหมดเรื่องร่วงความวันนี้ขอสรุปเพราะง่ายไม่ยากถึงานาคาม,มีผม,มเห็นมีอะไรพะผ่านสกิทาคาม,มีมมาแล้วมันก็หมดแล้วนี่ความจริงสกิทาคามมีเนี่ยถ้าผมส,นสอนนะมันถึงอรหันต์แล้วนะนี่ก็มาย่ำเท้าให้ฟังนิดหน่อยเท่านั้น ไม่มาย่ำเท่ามากกันก็เสียเวลาคนฟังแล้วไปมาเสียเวลาก็เสียเวลากันเดี๋ยวจะมาหาไม่บอกขอสรุปลัดว่าจิตเราเมื่อตัดจากกิเลสถึงสกิทาคามีแล้วจงน้อมเอาธรรมำคำสังส่งสอนขององค์สมเด็จพระบพีแก้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุ่งมั่นตัดราคากิเลสให้ขาด นี่ความจริงมันก็อย่าขาดจนแล้วนี่มันร่อแร่เต็มทีตั้งแต่สกิทาคามีระหว่างที่จิตทรงสกิทาคามีผลไอคนสวยมันหาไม่ได้แล้วในโลกแต่ถ้าว่าอารมณ์ข้างที่เป็นอนุสมันยังมีหมายความว่าอารมณ์ที่กําลังปกตินี่จิตสบายบางที่จิตมันนึกขึ้นมาได้โอ๋นอคนนั้นดีนะ รูปนั่นดีนะเสียงนั่นดีนะกลิ่นนั่นดีนะรสนั้นดีนะไอ้พวกติดรสติดชาติตดสีติดกลิ่นไนะอ้พวกกิเลสหนักเท่านั้นมันเป็นอารมณ์เลวไม่เป็นเรื่องท่านี้เนี่ยเมื่อเราจะได้เราสบประสัญญามาตั้งสัจทาคามีเมื่อตัดไปแล้ว <c oughs> ต่นี้มันคิดว่าถ้ายังมีอารมณ์ข้างอยู่อารมณ์ข้างก็หมายความตอนที่จิตสบายเปื่อนุสัยเกิดขึ้นพออารมณ์สงบสงัดอารมณ์มันคิดขึ้มานิดหนึ่งั้งรูปเสียงกลิ่นรสระสัมผัสระหว่างเพศพอกิตจิตขึ้นมานิดหนึ่ง,งส,งส,ส,งงสติมันก็จะโผล่เข้ามาทันกันมันจะตัดทันทีว่ามึงนี่เลวเส่เราเลย <c oughs> จงอย่าใช้คำว่าเองใช้คำว่ามึงเราต้องปราบมันยห้สอนให้หยาบก็เชิญดีใครอยากใจสุภาพก็เชิญต้องใช้ให้หนักถือว่ามันเป็นศัตรูหนักของเราใช้คำให้ในใจให้มันหนักว่ามึงไอตัวเลวนี่โผล่นหน้ามาแล้วเลยกูไม่คบหาสมาคมกับมึง รูปเสียงเรียนรถสัมผัสที่ไหนวะที่มันจะสร้างความสุขให้กับกูกูไม่ครบพวกกูหลงมึงอย่างนี้กูจึงเกิดต่อจากนี้ไปมึงกับกูเลิกกันมาถึงด้านปฏิฆาก็เหมือนกันอารมณ์ที่มันจะเข้าไปรบอารมณ์ที่สร้างความไม่ชอบใจแก่คนอื่น ตอนนี้ก็ยงสร้างความรู้สึกว่าไอ้เจ้าหนี่เลวเองจะไปนั่งโกรธชาวบ้านชาวเมืองเขาจะไหมไอ้เองมันเรวเองต่างหากอนั่นเป็นเรื่องความเร็วของคนอื่นนี่ก็มึงจะมายุ่งอะไรกับกูละ่ะกูไม่เอาแล้วไอ้ความโกรธความเพียมบายความกระทบกระทั่งทําจิตให้ดิ้นดนทําให้ไม่สบายก็ไม่เอาเองมึงจงไปเสียจากกู กูไม่คบค่าสมาคมกับมึงจิตเราทรงความยิ้มไม่เป็นปกติยิ้มเพราะเมตตาความรักยิ้มเพราะกรุณาความสงสารยิ้มเพราะมีเมตตาใจจิตกรุณาความมีความอ่อนโยนของจิตร้อมยอมรับความดีของคนอื่นจิตมีรมสมบายด้วยอุมเบกขา ที่เป็นอพยากฤตคือเมีารมพระนิพพานเป็นอารมณ์จิตเมียมปโปรง่งจิตเมียมสบายเพราะใจของเราหวังได้แล้วคือพระนิพพานเป็นสองแน่นอนสำหรับเราเป็นอนว่าอารมณ์พระนาคามีนี่ไม่มีอะไรเพราะว่าเราจำจี้จำชัยมัดกันตั้งแต่สกิทาคามี ถ้าถึงอนาคามีมาถึงตอนนี้ยังบอกว่าหนักใจเรื่องกรรมชั้นทะหนักใจเรื่องปฏิฆะผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็ต้องโมทนาด้วยหนักใจก็โมทนาอยู่เกิดต่อไปก็แล้วกันมันจะได้อยู่กับความทุกข์ให้มันช่ำใจให้มีความแน่ใจว่าทุกข์มันดีขนาดไหนจงกว่าจะเบื่อมัน เป็นอันว่าสําหรับเรื่องพระนาคามีนั้นไม่มีอะไรยากวันนี้เราก็มาว่ากันว่าถ้าจะตัดปฏิฆาได้จิตจะต้องทรงในอ,อารมณ์ของพรมีหานสี่ให้เป็นปกติควบก,กันกับอริยสัจสี่รือว่าตัวไม่ชอบใจเป็นปัจจัยของความทุกข์เราไม่ต้องการมันอีกเพียงเท่านี้ ท่านก็อย่าทรงอารมณ์เป็นพระอนาคามีพอถึงความเป็นพระอนาคามีนี่อารมณ์จะมีความสุขมากจิตจะไม่ดิ้นรนในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสลองนึกดูมีแต่วความสุขมีแต่วความสบาย รังเกียจในระหว่างเพศร่างกายของเราคนดีคนเองคนดีเราเต็มไปได้วยความรังเกียจเพราะมันสกปรกจิตใจเป็นสุขเพราะไม่มีความโกรธไม่มีความเจ็บปวดมีแต่ความชุ่มชื่นด้วยนาจพุมีหารสีและมียอกความการยอมรับนักถือว,ว่าการเกิดแก่เจ็บใจนี้มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการ อันนี้เราเหยียบย่างเข้ามาใกล้พระนิพพานแค่เมือเอื้อมเรามีความพอใจอราบรรดาท่านทั้งหลายคำแนะนำสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรง,งจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามมัตยาศัย จึงก่อท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควรสำหรับท่านสวัสดี